สวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ พระบูชาปี 65นะครับ ปีนี้นะครับ เป็นพระบูชาทองเหลืองเนื้อทองเหลืองหน้าตัก5นิ้วนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ นี่นะครับ หน้าตัก5นิ้ว นั่งกระดาน3แผ่นนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ หน้าตัก5นิ้วนี่คือวัดจาก ประมาณเข่านะเข่าหลวงพ่อนะครับ ถึงเข่าอีกข้างด้านหนึ่งนะครับ แล้วแต่ส่วนฐานเนี่ย ประมาณ6นิ้วกว่านะครับ6นิ้ว เกือบ6นิ้วครึ่งนะพี่นะเกือบ6นิ้วครึ่ง ถือว่าองค์ใหญ่มาตรฐานนะครับ องค์ใหญ่มาตรฐานรวมฐานแล้วเนี่ย ถือว่าองค์กำลังดีนะฮะกำลังสวยนะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ โอ้โหคมชัดนะครับ รายละเอียด มีลูกศิษย์หลายคนนะครับ บอกว่ารุ่นนี้นะครับเหมือนปี52นะฮะ52แพงมากนะครับ ใครที่เล่นอยู่จะรู้ราคานะครับ ปี52นี่ แต่ไม่ลงเลยนะครับ ด้านใต้นะครับ เป็นปั๊มแผ่นยันนะครับแผ่นยันตุ๊กตานะครับ แล้วก็สายเสกแล้วก็พลอย มีสายเสกหลวงพ่อนะครับ แล้วก็พลอยเสกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ผมตั้งเปิดไว้ที่องค์ละ 3,100 บาทรวมส่งนะพี่นะ 3,100 บาทนะ ใครสนใจก็ทักมาดูนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่ได้มีเยอะนะครับ เพราะว่าไป เที่ยวหนึ่งก็ซื้อติดมา 2-3 องค์นะครับ นี้ก็ยังพอมีแบ่งให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ Facebook นะครับ ธนวัฒน์ ทรัพย์พ่วง หรือ Line ID นะครับ ACALLVETE นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0967276947 นะครับ ลองดูนะพี่นะ ลองดู ใครสนใจก็ทักมานะครับ